ทุกคนเรามาอัปเดตผักเคลกันหมู่เจ้าพี่น้องจ๋าผักเคลผักเคลพี่น้อง ตื่นมาวันนี้นะคะ ทุกคนใบผักสวยงามมากทุกคนขามือ จะเข้าอาทิตย์ได้แล้วไหมทุกคน สวยงามสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นผักแป้นนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งพี่น้องต้นนี้ก็งามค่ะอุ้ยพี่น้องค่ะผักเคลสาวอีสานอันน้ำที่เห็นเขียวๆอยู่นี่บ่เป็นน้ำหยังเด้ค่ะพี่น้องน้ำเปลี่ยนอ่างปลาเมื่อวานนี้เมื่อเจ้าก็เลยเอาน้ำที่อันเขียวๆนี่พี่น้องเอาไว้ถ้าหดเอาไว้ถ้ารดผักมันคือสีงามว่าซั่นหมู่เจ้าจ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าสาวอีสานไม่มีฝุ่นนะคะเอาอาหารให้ปลาพร้อมเลยจ้ะหมู่เจ้า ปลาหางนกยูงก็ออกลูกเต็มอ่างเลยค่ะทุกคนเบิ่งเพิ่นบ้วนน้ำก็บ่เห็นอีกแล้วบ่เห็นตัวปลาอีกแล้วเพิ่นบ้วนยิบยับยิบยับ หมู่เจ้าจ๋าสิบอกว่าผักเคลของเราพี่น้องต้นใหญ่ขึ้นมากทุกคน พี่น้องจ๋าเบิ่ง จะมาอัปเดตเพราะว่าตอนนี้อยู่ในภาวะอันกำลังเหือนะคะทุกคนใบกำลังหยิกเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องขาเบิ่งต้นงามขึ้นคัก ทุกคนได้ประมาณกระถางใหญ่กระถางสีดำนั่นน่ะได้ กระถางละ8ต้นเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยกระถางละ4ต้น2กระถางกับ8เป็น9เป็น10เป็น11ก็ต้นนี้นะคะได้11ต้นนะคะทุกคนค่ะแล้วเรามาดูกันเนาะสาวอีสานก็บ่เคยปลูกเด้อค่ะ อันก็เลยได้มาอัปเดตทุกมื้อนี่แหละค่ะหมู่เจ้าพี่น้องค่ะเพราะว่าเราปลูกอยู่บนคอนโดมันไม่โดนแดดนะคะทุกคนโดนแสงนิดนึงแสงแดดบ่รำไรเด้อค่ะทุกคนไม่มีแสงแดดรำไรนะคะทุกคนค่ะมีแต่แสงที่แบบว่า แสงสว่างซื่อๆหมู่เจ้าได้แสงสว่างซื่อๆเด้อค่ะทุกคนไม่ได้แสงแดดรำไรนะคะทุกคน นี่ค่ะพี่น้องอุ้ยสิบอกว่า มีความสะออนหมู่เจ้ามีความสะออนพุ่นน่ะงามคักหมู่เจ้าพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะใบกำลังหยิกนะคะทุกคน ใบกำลังหยิกกำลังงอ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้อีก เนี่ยทุกคน สาวอีสานบ่มีฝุ่นใส่เด้อค่ะใส่กากกาแฟหมู่เจ้าใส่กากกาแฟ ใส่กากกาแฟแล้วก็ผสมกับดินไอ้ก้ามปูนะคะดินใบสำสาบานเฮานะหมู่เจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะทุกคนราชินีแห่งผักใบเขียวนี่เด้อค่ะเป็นต้นผักเคลพี่น้องค่ะ ผักเคลมีประโยชน์หลายมีสาร อันในต้นผักก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทุกคน ลดอะไรนะคะลดอาการความดันมีวิตามินนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเด้อค่ะทุกคนค่ะอุ้ยสะออนหมู่เจ้าสะออนสะออนนี่คือสะออนนะคะทุกคนสะออนจริงๆหมู่เจ้าจ๋าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมีความสะออนได้3กระถางได้12ต้นหมู่เจ้ารอเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ต้นเนี่ยคือทรงงามแต่เอาใส่กระถางอะแต่ว่าอันนั้นก็งามอยู่เด้พี่น้องค่ะงามอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่โตเหรอหรือยังไง ถูกแสงหน่อยบ่